ฝากกดไลค์เอิงเอย กด subscribe กันสักนิด นึกว่าช่วยชีวิต กิจจา
สวัสดีครับพบกับ kitjaDIY อีกครั้งครับวันนี้ผมพามา เปลี่ยน น้ำมันเครื่อง Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ เปลี่ยนได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ
จะเห็นว่า ใต้ท้องรถมี น็อตอยู่หนึ่งตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ เป็นตัวที่จะต้อง อ่านี่ครับ น็อตตัวนี้นะครับสำหรับถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ อยู่ใต้ท้องรถนะฮะ ถ้าเราตั้ง ขา สองขานี้ มันจะ วางถาดรองน้ำมันเครื่องไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องตั้งเป็น ขาตั้งขาเดียวนะครับ ตัวนะครับอ่าฮะ ใช้ประแจแหวนเบอร์ สิบสองนะครับ ขันออก ขันไว้ตามนี้นะครับทวนเข็มนาฬิกา อ่านะครับ
เราก็หา นี่นะครับผมใช้กระดอนน้ำมันเครื่องมาตัด ออกตรงนี้นะครับเพื่อที่จะมาลองน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ลองเข้าไปใต้
ท้องรถตรงนี้นะครับนี่ แล้วก็คลายสกรูออกน้ำมันก็จะไหลลงมา
ส่วนตรงนี้จะเป็น ฝา สำหรับ เติมน้ำมันเข้าไปใน เครื่องนะครับ ผมถอดออกมาแล้ว นี่นะครับ คือน้ำมันเครื่อง เก่านะครับ สามหมื่นสี่พัน กิโล ครับ น้ำมันเครื่องที่ผมใช้จะเป็นของ Honda Protect Go นะครับ สี่จังหวะออโต้นะครับ เอ่อสิบวัตต์สามสิบนะครับ Semi Synthetic อ๋อกึ่งสังเคราะห์นะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตร
หลังจากที่เรา เอาน้ำมันเครื่องเก่าออกแล้วนะครับเราก็ขันสกรู ด้านล่างนี้กลับเข้าไปที่เดิมนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมัน อันใหม่เข้าไปนะครับ
เห็นว่า ตัว ที่เราช่องที่เติมน้ำมันนะครับ มันอยู่ลึกลงไป ข้างในตรงนี้ ถ้าเราจะเทลงไปเนี่ย มันจะทำให้เทลำบากนิดหนึ่งนะครับเพราะมันจะอยู่ห่าง
สวยงามทีเดียวเชียว
นี่นะครับเราก็จะเอียงอย่างนี้แล้วก็ค่อยเทน้ำมันลงไป นี่ นี่นะครับ เทน้ำมันลงไปน้ำมันก็จะไม่หกนะครับ แล้วก็น้ำมันก็จะลงไปในเครื่องอย่างสวยงาม โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เราก็เติมน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่อง Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ จากนั้นเราก็ปิดฝา นี่นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป นี่นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่า เรา ถ่ายน้ำมันเครื่อง ได้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์เอิงเอย กด subscribe กันสักนิด นึกว่าช่วยชีวิต กิจจา